เสียดายนะคุณยาย
ได้เหรอ
มองอะไรไม่ชัดนะ
จ้ะ มองอันนี้เลข 1 นะ
ไม่ชัด
จ้ะมันมี
ไม่งั้นก็
613 มองไปเนาะ มันไว มันเร็วเนาะ รถก็วิ่งเร็วด้วย
อ๋อ ก็เลย
613 ว่าแต่ 3 อันนี้ก็เลย เห็นแต่เลข 3 ก็เอา 306 มันออก 1 <laughs> เฉย
โอ้โห หกตัวเห็นเลขอะไร ปกติเห็นหกตัวเลขอะไรนะยาย
63 613 แล้วก็ 106
โอ้ คุณยายจำได้ด้วย
จ้ะ จำได้ แต่มันไม่ได้เลข 1
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาตามเลขสูตรคุณยายสุพรรณ <coughs> คุณยายสุพรรณ สวัสดีครับคุณยาย
จ้า สวัสดีจ้า
ยายทำอะไรน่ะ
เอายามา
ใส่ปุ๋ยมัน
จ้า เอาหญ้าก่อน
เอาหญ้าก่อนบ่
ใช่จ้ะ
โอ้ยเนี่ย
ใส่ด้วย เอาหญ้าด้วย
ครับเนี่ย คุณยาย โอ้โห เดี๋ยวเราจะตามสูตรคุณยาย โอ้ย คุณยายขยันจริงๆ นะครับ คุณผู้ชม ต้อง เนี่ย ต้องมาหาตามป่าตามเขา <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเราไปตามเลขสูตรของคุณยายไปด้วยกันเด้อคุณผู้ชมครับ ไหน
หลวงพ่อบอกในรถ
บอกยังไงยาย
เขาบอกว่านู่น ถ้าอยากรวยก็พูดภาษาเขมร
ฝันบ่
ฮะ
ฝันบ่
ฝัน
ฝัน
ว่าถ้าอยากรวย เอาเลย เพราะว่าคือไง ขี่ไปกับรถนะ รถมันไปไกลแล้ว เขาบอก ทีนี้ก็เอาเลย เอาเบอร์ 613 แล้วก็ 306
306 เลย
จ้ะ
โอ้ ก็เลยถูก 06 อีก ยายก็ถูก
แต่เลข 1 มันมองไม่ชัดเนาะ รถมันไปไกลแล้ว หลวงพ่อชี้ให้ดู
อันนี้ฝัน
จ้า
งวดนี้ฝันยัง
เยอะอยู่นี่ก็ฝันนะ เอามองอยู่นะ
ครับ
3 เลย เลข 2 กับ
อ๋อ 3 สวัสดีครับคุณยาย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
โอ้ย เจียรอสอสบาย คุยกับคุณยาย คุณยายสุพรรณนะครับ ยายสุพรรณ เอ๊ะ คุณยายทำไมพูดเหมือนคนสุพรรณจริงๆ เลยเนี่ย ให้ยาย
ไม่รู้
ไม่รู้
พูดอย่างนี้เอง เม่นมาบ้านตะวันก็ว่า อ้าว ทำไมพูดอันนี้ไทยไม่ชัด เป็นหัวหน้าแต่ก่อนเหมือนครูเลยสอน พูดทำไมพูดชัด ทีนี้ทำไมพูดไม่ชัด โอ้ย แก่แล้วอะ
แก่แล้วพูดไม่ชัด
จ้า บ้านพี่น้องบ้านตะวังนะ อ๋อ เขาอันนี้ สอนพวกเราแต่ก่อนเหมือนครูเลย พูด อันนี้ทำไมพูดไม่ชัดเลย <laughs> วะ
เหมือนบางทีก็เหมือนสำเนียงสุพรรณเนาะ บางครั้งนะคุณยาย หลวงพ่อหลวงปู่สวงเรียกคุณยายสุพรรณ ครับ เห็นว่าเมื่อกี้นี้ ความฝันงวดที่ผ่านมา ฝันว่าไงนะคุณยาย ว่าหลวงปู่ให้สามตัวเลย
หลวงปู่ให้ โอ้ย ตั้งหกตัว
หกตัวเลย ให้หกตัวเลย
เลข 1 ไม่ชัดจ้ะ
โอ้ รางวัลที่ 1 เลยบ่
จ้ะ รางวัลที่ 1
ฝันว่าหลวงปู่อยู่ที่ไหนที่นี่
นู่น ผิงไฟอยู่ตรงบ้าน หน้าบ้านแหละ ตอนฝนตกนะ ทั้งวันนะ
อ๋อ ครับ
ก็เลยมาหลวงพ่อผิงไฟ ว่าภาษาเขมรนะ เอาโต๊ะไว้วางไว้ให้หลวงพ่อ ทีนี้เห็นรถขับมา หลวงพ่อนู่น ถ้าอยากรวยไปซื้อเอา เขาว่า
พอมองไปเห็นเลขอะไร
มองไปเห็นเลขตั้งหกเลขเลย แต่มันมองไม่ชัด
แต่เห็นเลขอะไรบ้างคุณยาย
613
613
จ้า แล้วก็อันนี้เอา 306
โอ้
แต่ก่อนมันมีหนึ่งนะ แต่
มีหนึ่งแต่มองไม่เห็น โอ้ตัวนี้เลย
มองไม่ชัดเนาะ มันไกล
603
รางวัลที่ 1 เลยแหละ
603 36 รางวัลที่
จ้ะ
1 เลย
จ้ะ แต่ไม่ได้ดู ดูไม่ชัด เลขหนึ่งมันใกล้มาถึงนี่แล้ว เขาวิ่ง รถมันวิ่งมานะ
หลวงปู่ชี้ให้ฝัน
จ้ะ ก็ดูแป๊บเดียวเนาะ ก็เลยเอา 306 ทีนี้พอดีมันมี 30
มันหนึ่งไม่เลยหนึ่งมองไม่ชัด
จ้ะมันมีหนึ่งด้วย
โอ้โห หนึ่งมองไม่ชัด
มันมองไกลเนาะก็เลยมองหนึ่งไม่ชัด
อ๋อ มองไกล
ก็เลยมอง
ถ้าเห็นหนึ่ง เห็น 613
จ้ะ
106 นี่ โอ้ เต็มเต็มเนาะ
เต็มเต็มเลย
หกตัวหาซื้อที่ไหนได้เนาะ อย่างน้อยได้สามตัวก็ดี
ทีนี้ก็เลยได้แต่เอาเบอร์เนาะ 06 ทางนี้นะ
เลยถูกอีก
มันมีสาม มีถูก
ครับ
แต่ว่าเขามา 15 น่ะ เกือบ 16 แล้ว
โอ้
จับรางวัลที่ 5 เสร็จ เขามา เขาว่าเขาไปหาขาย เขาไม่ได้ดูนาฬิกา มันฝนตกเนาะ
ครับ ว่า โอ้ เลยถูก ครับ
เลยถูกแต่ <laughs> ละ 06 ไง
ครับ งวดก่อนยายก็ให้ถูกเด้อนะครับ แล้ว
จ้ะ
ให้อะไรนะงวดก่อนเนาะ เลขไหน เลขยายงวดก่อนนี่บ่
ไหน เออ สีเขียวนี่
อ๋อ สีเขียวงวดก่อนนะครับ
นี่ว่ะ
ใช่ไหม สูตรยาย
นี่ว่าไม่ได้ให้ เอาให้ 13 31
โอ้ นี่ นี่ คุณยาย คุณยายให้นะครับ วิ่งเนี่ย วิ่ง 0 ก็เข้านะครับ 9 กับ 6 ตัวเดียวกันก็เข้านะครับ ก็นี่แหละถูกเลยนะครับ คุณยายให้ 091 นะครับ หนึ่ง ก็ตีกลับได้ก็ถูกโต๊ดได้นะครับ คุณผู้ชมนะครับ อ่ะ งวดนี้คุณยายเป็นไงบ้างยาย คำนวณสูตรไว้แล้ว
<laughs> นี่ มันได้หลักแปด
ยายวิ่งหลักแปด
เลยว่าเอา 84 เนาะ อ๋อ แต่ว่าละ เลยมันมีมาข้างบนมันมีสอง มี 1122 เนาะ
เอา ก็ทำไมยายให้วิ่งเยอะหลายตัวแท้ วิ่ง 1 วิ่ง
<laughs>
2 วิ่ง 3 วิ่ง 4 วิ่ง 8 เอ๊ะ
สามให้บ่
ใช่ไหมยาย
เออ
ใช่ไหม
หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด
หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด
จ้ะ ให้ห้า ห้า ให้วิ่งห้าเลย
แล้วยายจะให้วิ่งตัวไหนเนี่ย ไม่เยอะจัง
ถ้าให้ไปเอาจริงๆ กับหลักแปดนี่
หลักแปด วิ่งหลักแปด
84 นี่ 84
วิ่งหลักแปดกับ
83 84 เหรอ
83 84
จ้ะ
อ๋อ นะ คุณยายให้วิ่ง อ่ะ เอาเป็นว่าคุณผู้ชมนะครับ เลขวิ่งของคุณยายนะ เกณฑ์มาแล้ววันนี้ 1 พฤศจิกายน 65
ได้หลัก 8
วิ่งยายได้หลัก 8 บ่
84 จ้ะ
ได้หลัก 8 นะครับ คุณผู้ชมอ่ะ ก็ถ้าชอบตัวไหนก็จัดนะ เลขวิ่งของคุณยาย
จ้ะ
แต่ยายจัดให้
เอาตัวไหนก็จับตัวนี้ใส่
ถ้ายายจัดให้ก็มี 85 84 34 24 223 นะครับ
จ้ะ
แล้วก็ 248 แล้วก็ 422 อ่ะ ยายจัดให้ อันนี้เลขชอบบ่
จ้ะ
ยายจัดนี่คือยายชอบ
เอาไว้แบบนี้กะเวลาจะซื้อจะซื้อแบบนี้
โอ้ คือยายจะซื้อแบบนี้ใช่ไหม
<laughs> จ้ะ
อ่ะ รอฝันของคุณยายดูเด้ออีกนะครับ เดี๋ยวจะ
เออเราฝันอีก
ตามโค้งสุดท้ายหลวงปู่สวงจะมาบอกอีกบ่นี่บอกหกตัว
โอ้ยไม่รู้
เคยฝันหลวงปู่สวงนานทีคือการฝันครั้งหนึ่ง
นานแล้วต้องตั้งแต่เท่าไรตอนนั้น 90ตอนนั้นอะไร 83 83นะตอนฝันเห็นหลวงพ่อนะตอน
โอ้
83ออกมาบ่อย
ครับ เมื่อกี้นี้ก็มาเจอคุณยายกำลังทำงานอยู่พอดี
<laughs>
ยังไม่หายเหนื่อยเลยนี่นะ อ่ะ เดี๋ยวคุยกับคุณยายนิดหนึ่ง เห็นว่าคุณยายเนี่ย เคย อายุเท่าไหร่นะ เห็นว่าคุณยายเคยตายแล้วฟื้นมา
อายุ
คือ
ขวบกว่า
เห็นว่าเขาตายไป 3 วัน
จ้ะขวบ 5 เดือนมั้ง
โอ้
1 ขวบ 5 เดือน
1 ขวบเหรอ
พอดีมัน <laughs> เลขมันมาออกสางไอ้ตอนนั้นตะคบนะตอนนั้นเจ็บมือนี่
เป็นยังไงยายมันเป็นยังไงถึงตายแล้วฟื้นเนี่ยยาย 3 วันเขาเอาไปยายไปห่อ
เขา เก็บผลไม้มานะ
เอาไปเก็บผลไม้
เขาห่อใส่สาดไว้นะทีนี้เขาจะเอาไปแล้วเขาก็เลยเปิดดู
เรียบร้อยแล้ว จะเอาไปฝังแล้ว จะเอาไปฝังแล้ว
จ้ะ
ก็เปิดดูก็เห็นหัวใจ
เปิดดูก็เห็นหัวใจตึกตึกตึกเลยตาเขาเอามาจอดนี่มาเป่า <laughs> ก็เลยมันเป็นแบบนี้
โอ้แต่ก่อนคุณยายสวย
จ้ะ จ้ะ
โอ้น้องคุณยายธรรมดาเนาะคือ
จ้ะ
โอ้ดีนะบุญช่วยรักษาคุณยาย
เนี่ย
คือตายไป 3 วันแล้วเนาะยายอ๋อเขาจะเอาไปฝังแล้ว
จ้ะ เขาจะไปเอาไปฝังแล้วพอดีจ้ะเขาจะเอาไปฝังแล้วพอดีเปิดก็เขาเปิดรถอันนี้อะไรขมิ้นนะอะไรเอาขมิ้นรถหน้ารถหน้านะ
เปิดดู อ๋อครับ รถขมิ้นรถน้ำรถน้ำรถน้ำ
จ้ะรถน้ำรถน้ำสั่งอย่างงี้วะ
<laughs> ไม่ใช่รถน้ำสังมันไม่ใช่รถน้ำสัง
<laughs> รถน้ำเขาเปิดเอา
เออ โอ้ยรถน้ำสั่ง
อันนี้ไปรถเนาะก็พอดีเห็นในหัวใจตึกตึกมา
โอ้ รถน้ำศพ เออ โอ้คุณยายเนาะตายแล้วก็จะรดน้ำสัง รดน้ำศพนะยาย
รดน้ำสังมา
โอ้
รดน้ำขมิ้นเอาน้ำขมิ้นมารด
อ๋อ ก็เลย พอเปิดไปปุ๊บนี่จะเห็นหัวใจยังหายใจอยู่
จ้ะ เขาเปิดอันนี้ออก เขา แต่ก่อนเขาก็ห่อพวกสาด
เขาไม่มีผ้าขาว ไม่มีอะไรเนาะ แต่ก่อนไม่มีเนาะ จนเนาะ สมัยก่อนเนาะ
จ้ะ สมัยแต่ก่อนต้องเอาสาดห่อ
เอาสาดห่อแบบ
จ้ะ ห่อแล้วก็เอาไปฝังแบบนี้นะ อ๋อ สมัยแต่ก่อนอย่างนี้แหละทุกคนเลย
ครับ แล้วตั้งแต่นั้นมายายไม่มี
อะไร
ไม่เคยเข้าโรงพยาบาล ไม่เคยอะไรเลย
จ้ะ ไม่เคย
ประวัติโรงพยาบาลไม่มีเลย
จ้ะ
ปวดหัว ไอ้คือมันธรรมดาเนาะ ปวดหัวตัวร้อน แต่ว่า
ปวดหัวก็ธรรมดา
แต่ว่าจะเข้าโรงพยาบาลแบบอาการหนักๆ ไม่มี
ไม่มี ไม่เคยไปอยู่โรงพยาบาล
ไม่เคยอยู่โรงพยาบาล
จ้ะ
โอ้
ไปอยู่ตอนถอนหญ้าข้าวหาเขาฆ่าหญ้านะทีนี้ไปถอน
ครับ
อันนี้มันมดอะไรนี่ หญ้ามันบาดนะ
โอ้ ได้ไปโรงพยาบาลแค่นั้นเอง เขาก็ถามยายว่า
จ้ะ
ประวัติยายไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลย
จ้ะ แต่นี่ตอนนี้เองเขาผ่าออกนี่ เขาผ่ามันว่ามันคันๆ ตรงนี้ มันมาบวมออกทางนี้ นี่
โอ้
3 วัน 4 วันเท่านั้นนี่ 3 วัน
ทำไมแข็งแรง แต่คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วนะ
อายุ 65
65
66 แล้ววะ
65 6 6
66 หรือวะ
66 หรือ 67 เนาะ
จ้ะ 67 หรือวะ อ๋อ 98 เนาะ พ.ศ.
98 98 นะครับ คุณยายสุพรรณ อ่ะ
<laughs>
โอ้ ต้องขอบคุณคุณยาย อ่ะ เลขสูตรคุณยายนิดนึง
จ้ะ
ยาย ถ้ายายจะจำให้สองตัวตัวไหนนะ
84 85 เลยจ้ะ
เอาวิ่ง 84 85
จ้ะ 83 84 85
นี่แหละแยกยาย เอา ใครชอบตัวไหนวิ่งตัวไหนก็ ถ้าตัวเดียวๆ ยายจะมั่นใจตัวไหน
8
มั่นใจ 8
มันได้หลัก 8
มันได้หลัก 8
จ้ะ
คือคำนวณมาแล้วได้หลัก 8
จ้ะ แต่ยายให้ที่มันคำนวณมามันมีแต่คู่คู่นะ ก็เลยจับให้จ้ะ
มีแต่คู่ อ๋อ
ก็เลยจับให้อันนี้ มันมีแต่คู่ 1 1 1 3 2 2 กับ 3
ครับ
ก็เลยจับให้อันนี้
ครับ อ่ะ คุณยาย ขอบคุณคุณยายมากนะครับ จ้ะ เนาะ คุณยายสุพรรณนะครับ จ้ะ โอ้ สาธุคุณยายเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ให้บุญรักษาคุณยาย
เหมือนกัน สุขภาพแข็งแรงเหมือนกัน ให้ปลอดภัย ไปเดินทางก็ให้ปลอดภัย ทุกอันนี้ ให้เป็นเศรษฐีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 <laughs> เหมือนคุณยาย แต่ถูกไม่ถูกเลย ซื้อลอตเตอรี่ก็พอดีมันออก อันนี้ 55 อันนี้ออก มันออก 606 แต่ซื้อ 505
โอ้โห ใกล้เข้ามาแล้ว หลวงปู่ให้หกตัวแล้วยังไม่เอาไม่ได้เนาะยายเนาะ
จ้า
จ้า สาธุ
เสียดายมองเลข 1 ไม่ชัด งั้นก็ได้รางวัลที่ 1 แล้ว